ภูมิภาคยามเช้านี้นะครับเรามาเริ่มต้นกันด้วยงานมหกรรมบริโภคผลไม้ไทยช่วยไทยของจังหวัดสกลนครปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่จัดแข่งขันกินลองกองเร็วซึ่งมีผู้ที่สนใจนะครับเข้าร่วมการแข่งขัน สิบห้า คนด้วยกันเพื่อชิงเงินรางวัลนะครับซึ่งเป็นการสร้างสีสันความสนุกสนานซึ่งงานดังกล่าวก็จัดขึ้นนะครับเป็นการเพิ่มช่องทางการตลาดด้วยการกระจายผลไม้จาก ห้า จังหวัดชายแดนภาคใต้โดยเฉพาะลองกองตันหยงมัสจากจังหวัดนราธิวาสที่ได้รับความเดือดร้อนจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่มาจำหน่ายนะครับวันละ แปด ตันด้วยกันนอกจากนี้ในงานก็ยังมีการจำหน่ายผลไม้อื่นๆด้วยและก็สินค้าอุปโภคบริโภคอีกมากมายโดยในงานนะครับก็จะมีไปถึงวันที่ สิบเจ็ด กันยายนนี้นะครับยังทันนะครับใครสนใจไปกันได้นะครับที่จังหวัดสกลนคร มาต่อกันที่สำนักงานการค้าภายในจังหวัดอุดรธานีก็ประกาศนะครับเชิญชวนประชาชนเลือกซื้อสินค้าในงานธงฟ้าราคาประหยัดที่ตลาดโพสีตำบลหมากแข้งจังหวัดอุดรธานีที่จำหน่ายลองกองและสินค้าอุปโภคบริโภคซึ่งจัดวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับนอกจากนี้ก็เป็นการช่วยยกระดับราคาลองกองให้สูงขึ้นและยังเป็นการรณรงค์ให้พี่น้องประชาชนได้ช่วยกันสนับสนุนสินค้าเกษตรของไทยและเป็นการช่วยบรรเทาปัญหาค่าครองชีพให้กับประชาชนในพื้นที่รวมทั้งลดปัญหาลองกองล้นตลาดในงานนี้นะครับก็มีการจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคธงฟ้าราคาประหยัดทั้งน้ำมันพืชน้ำตาลไข่ไก่และก็ข้าวด้วยนะครับ ขณะที่นายธนาคมจงจิระนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีและนายกเหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรีก็มอบสื่อนวัตกรรมให้กับเด็กหญิงเบญจวรรณผู้ประดิษฐ์อายุเจ็ดขวบนะครับก็อาศัยอยู่ที่บ้านเลขที่ สองทับสอง หมู่ที่หนึ่งตำบลโพเก้าต้นอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีและก็มอบถุงยางชีพพร้อมทั้งเงินจำนวนหนึ่งเพื่อช่วยเหลือนางบุญมากทองเกษมอายุ สี่สิบสอง ปีอาศัยอยู่บ้านเลขที่ แปด หมู่ สิบเอ็ด ตำบลบ้านคอยอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีซึ่งต้องเลี้ยงดูนายสิงห์ทองทองเกษมอายุ สี่สิบสอง ปีนะครับที่ป่วยเป็นโรคประสาทเป็นภาระให้กับมารดาซึ่งมีรายได้ไม่เพียงพอนะครับก็ถือว่าช่วยเหลือกันนะครับคนไทยด้วยกัน สำหรับเหล่ากาชาดจังหวัดระนองสภากาชาดไทยร่วมกับโรงพยาบาลระนองและโรงพยาบาลกะเปอร์นะครับก็มีการออกหน่วยรับบริจาคโลหิตอำเภอกะเปอร์จังหวัดระนองตามแผนจัดหาโลหิตประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพื่อต้องการที่จะลดปัญหาของการขาดแคลนโลหิตเพื่อเป็นการสำรองโลหิตที่ต้องใช้สำหรับช่วยเหลือชีวิตผู้ป่วยการบริจาคโลหิตนะครับถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่พี่น้องประชาชนทั่วไปสามารถที่จะเสียสละให้กับบุคคลอื่นได้ด้วยความสมัครใจและยังเป็นกุศลในการช่วยเหลือชีวิตเพื่อนมนุษย์ด้วยสำหรับการออกหน่วยรับบริจาคโลหิตครั้งต่อไปนะครับก็จะเป็นวันที่ สิบแปด กันยายนที่กองพันฐานราบที่สองกรมฐานราบที่ ยี่สิบห้า ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาจนถึง สิบสองนาฬิกานะครับพี่น้องชาวจังหวัดระนองก็ไปบริจาคกันได้นะครับที่กองพันฐานราบที่สองวันที่ สิบแปด นี้นะครับสามเดือนได้หนึ่งครั้งนะครับสำหรับการบริจาคโลหิตนะครับ มาดูกันที่การทำความดีของเด็กกันบ้างนะครับโดยนายศรีชัยวีระนรพานิชนายกเทศมนตรีเมืองชุมพรได้มอบเกียรติบัตรให้กับเด็กหญิงภัทรวดีมากอำไพนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าโรงเรียนฝาหมินกงลิอำเภอเมืองจังหวัดชุมพรที่เก็บเงินได้จำนวน ห้าหมื่น กว่าบาทนะครับบริเวณหน้าโรงเรียนและได้นำมาให้กับครูประจำชั้นโดยไม่ได้เก็บไว้เป็นของตนเองซึ่งการมอบเกียรติบัตรนะครับให้ก็เป็นการเชิดชูและเป็นกำลังใจให้กับนักเรียนที่มีความประพฤติดีมีความซื่อสัตย์มีคุณธรรมจริยธรรมสมควรที่จะยกย่องนะครับให้เป็นนักเรียนตัวอย่างให้แก่เพื่อนนักเรียนต่อไปนะครับก็เป็นสิ่งดีงามที่น้องๆทำนะครับ ปิดท้ายวันนี้กันที่จังหวัดหนองคายนายประสงค์คงเคารพธรรมรองผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับก็เป็นประธานเปิดศูนย์ให้บริการ เอส เอ็ม อี ครบวงจรหรือ เอส เอ็ม อี One Stop Service Center ซึ่งตั้งอยู่ที่บริเวณชั้นหนึ่งศาลากลางจังหวัดหนองคายโดยตั้งขึ้นนะครับเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกและให้ความช่วยเหลือกับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ในพื้นที่เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษจังหวัดหนองคายทั้งด้านกฎหมายวิธีการดำเนินงานทางธุรกิจและรับเรื่องนะครับการยื่นขอส่งเสริมการลงทุนสำหรับผู้ประกอบการในพื้นที่หนองคายและก็ลดขั้นตอนระยะเวลาการดำเนินการโดยขณะนี้นะครับเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษของจังหวัดหนองคายก็มีความพร้อมด้านโลจิสติกอย่างเต็มที่แล้วนะครับสำหรับภูมิภาคยามเช้าวันนี้นะครับก็ต้องลากันไปก่อนสวัสดีครับ สวัสดี